สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคุณผู้ชม วันนี้รถติดมากเลยฮะ ทำงานเหมือนเดิม โอ้โห เจอ R1 นะ R1 ท่อลั่นครับ โอ้โห ไปโน่นแล้ว โอ้ย จะแรงไปไหนเนี่ย หายไปกับตา <laughs> วันนี้เดี๋ยวเข้าไปทำงานที่ทองหล่อครับ โอ้ บรรยากาศเช้าวันนี้เย็นดีครับ อากาศประมาณ ยี่สิบหก องศานะฮะ ได้เลย อากาศน่านอนจริงๆครับ รถติดชิบหายเลย อืม เออ หลักเพียบเลย อืม เบนซ์ จะเบียดไปไหนวะเนี่ย โอ้โหเสียว โอ้โห นี่ฮะ R1M นะฮะ ดูกระเป๋าด้วยฮะ สี่สิบหก ไม่ใช่ สี่สิบหก บาทนะฮะ หมายเลข สี่สิบหก นะฮะ ท่อยังลั่นเลยฮะ เลนนู้นก็จะเป็นดูคาตี้ฮะ มอนเตอร์ อ่า โอ้โห น่ากลัวครับ สุดยอดครับ ฟังแต่เสียงนี่ก็ ลั่นแบบนุ่มๆฮะ จะเท่ไปไหนเนี่ย <laughs> เฉียวรถเขานี้ซวยเลยนะผม อ่า ดูใกล้ๆเลย สุดยอดมากเลยฮะ มี โอ้โห หน้าปัดนี่สุดยอดเลยฮะ อย่างเท่เลยฮะ อันนี้สำหรับนั่งคนเดียวนะฮะ ดูนั่งสองคนนี่ จะนั่งไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเบาะสำหรับคนซ้อนนี่ไม่มีเลยนะฮะ แฮนด์จับโช้คนี่ก็โคตรสวยเลยฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเอาฮะท่านผู้ชม ไปแล้วเตรียมตัวแล้วฮะ สาม สอง หนึ่งครับ ไปพี่ โอ้โห มีปัดปัด โชคดีครับพี่ วันนี้เข้ามาทองหล่อ ทองหล่อแต่ผมไม่หล่อนะฮะ ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาครับ กลับเข้าบ้านก็มืด โอ้ย นี่ Nmax สายบรรทุกเรา ไม่รู้จะเลี้ยวขวาได้หรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เฮ้ย เกือบไปแล้วฮะ พี่ออกมาไม่ดูเลย ครับ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ เป็นไรครับ นี่ครับ การให้อภัยขับขี่บนท้องถนนครับ นิดหน่อย ไม่ว่ากันครับ เฮ้ย เกือบไป นิดเดียว เลี้ยวได้ปะวะ น่าจะเลี้ยวขวาไปได้ไหม นี่มันเสียงวิทยุมาจากที่ไหนเนี่ย ในนี้ปะ กำลังนั่งกดโทรศัพท์เลยฮะ ฟังวิทยุเสียงดังมากเลย <laughs> เฮ้ย เขาเลี้ยวกันยังไงอะ โอ้โห ขออนุญาตนะฮะ ฮึบ